สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันมาแล้วค่ะพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน วันนี้มีแกงไข่มดแดงใส่ปี แกงไข่มดแดงใส่ปีใส่ผักคันจองใส่ ดอกแคค่ะนี่ค่ะคนละถ้วยเลยค่ะกับภูริศวันนี้ค่ะแล้วก็จะมีผักแคนาดอกแคนา
สวัสดีครับสำลิดตุลาการครับผม
ซุปบะเขือใส่หัวหอยค่ะพี่น้องมาค่ะ หิวข้าวลายแล้วค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ หิวหิวค่ะมื้อนี้ก็ได้ ส่วนที่แล้วพี่น้องส่วนที่แล้วเวียกแล้วงาน ยากหลาย ซุปบะเขือ ใส่หัวหอยพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ
ไม่ใช่มื้อเช้านะครับพี่น้อง อาหารสำหรับวันนี้มื้อนี้เป็นเช้าสายๆ เหมือนเดิม ดอกแคนาครับพี่น้อง
ดอกแคนามีประโยชน์ หิวหลายค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ แกงไข่มดแดงคนละถ้วยเลยค่ะ ต้องแบบนี้เนาะกุลิศเอาไปทางนี้ แบบนี้ดีกว่ามั้ง เอาคุณพันจะเอามาตรงนี้เอา ขออนุญาตค่ะพี่น้องเอากุลิศเราจะได้ถนัด กุลิศจะชอบ เจ้าคุณพันกะติมักซดน้ำ อร่อยค่ะ แกงไข่มดแดง ใส่ดอกแค ใส่ผักคันจองใส่หัวปลีค่ะอุดมไปด้วย พืชผักที่เก็บมาจากไร่จากนาจากสวนค่ะพี่น้องมาด้วยค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องจีซีซาซีซาจังหน่อย ปุดอ่ะพี่น้องเบิ้ง ดอกแข แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย กินผักเยอะๆนะคุณฤทธิ์
น้ำพริกก็อร่อยแกงก็อร่อย
แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยเลิศรสเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ สดน้ำค่ะพี่น้อง ผัว ไข่มดแดง มาค่ะพี่น้องมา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  แกงไข่มดแดงใส่หัวปี เป็นสูตรคุมพันนะคะที่คิดค้นเป็นนวัตกรรม แกงไข่มดแดงใส่หัวปลี ใส่ดอกแคใส่ผักคันจองค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ แซ่บหลาย คนละถ้วยเลยค่ะ หิวข้าวหลายได้พี่น้องสดน้ำเป็นอย่างละ หิวข้าว มามามาค่ะ กินผักเบอร์กินผักให้หมดเลยคุณฤทธิ์อร่อย อร่อยเลิศ อาหารพื้นบ้านเขานี่แหละค่ะ บางคนอาจจะงงว่าคุ้มพัน เจ้าไปแกงไข่มดแดงใส่หัวปีจังไดคุ้มพันแกงแล้วค่ะนี่ค่ะแซ่บ แซ่บบอกพี่ฤทธิ์
ครับครับ
นั่นเห็นไหมคะ แกงไข่มดแดงใส่หัวปลีใส่ผักคันจองใส่ดอกแคค่ะ
อาจารย์ครับพี่น้องเติมข้าวเลยนะ อาหารอร่อย
อร่อยค่ะ
อาหารอร่อยครับพี่น้องเติมข้าว
ครูฤทธิ์ต้องกิน2 จาน คุณพันต้องกินไม่เกิน2 ทัพพี อร่อยอร่อยค่ะ ติดซาดติดซาดเลยค่ะ แกงคนละถ้วยเลยค่ะ หัวปี มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ สดลงไปโลดค่ะน้ำแกงนี่แซ่บ อร่อย น้ำพริกหมดยัง เอาใส่นี่เลยพี่เล็ก พี่เล็กเอาใส่นี่เลย แกงไข่มดแดงพี่น้อง แกงไข่มดแดงใส่หัวปีใส่ดอกแขใส่ผักคันจองด้วยค่ะเด้อสูตรขมผัด น้ำแกงก็ประมาณ1 ลิตรครึ่ง น้ำดื่มสะอาด1 ลิตรครึ่งค่ะ คุมพันใส่ น้ำปลาร้า2 ทัพพี เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส1 ช้อนชา น้ำตาลทราย1 ช้อนชาเอาตัดรสชาติก็จะอร่อยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หัวปลีดอกแคผักคันจองอย่างเงี้ยค่ะ เอามาใส่เลยค่ะพี่น้อง การทำอาหารก็ไม่มีสูตรตายตัวค่ะคุมพันก็ลองผิดลองถูกคุมพันลองคิดค้นดู ว่า เมนูใดบ้างที่จะสามารถใส่ผักคันจองแล้วก็ดอกแค ซึ่งผัก2 ชนิดเนี่ยมีอยู่ที่ในนา พี่สาวนาน้องสาว พี่สาวน้องสาวก็เก็บมาขายให้คุมพันคุมพันก็ต้องมา คิดสร้างสรรค์ เมนูอาหารเมนูต่างๆที่มีวัตถุดิบดอกแคกับผักคันจองแกงไข่มดแดงครูคำพันยังเอามาใส่เลยค่ะพี่น้องแซ่บบอกคุณฤทธิ์
ภาพ
นั่นเห็นบ่แซ่บค่ะพี่สาวน้องสาวคุมพันก็ มีรายได้จากการขายผัก ให้คุมพันนี่แหละค่ะคืออัดยายซื้อขนมยายอุดหนุนพี่สาวน้องสาวจะได้มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวด้วยค่ะคุมพันก็ซื้อมาทำคลิปให้กับ FC ดูค่ะ ก็มีความสุขใจค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือกันในครอบครัวด้วย คุมพันทำคลิปทำเยอะคุมพันก็นำไป มอบ เผื่อแผ่เพื่อนบ้าน แล้วก็เพื่อนเพื่อนคุมพันด้วยค่ะ ที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ เพื่อนครูพันก็มีหลายคนค่ะเรียนรุ่นที่เรียนด้วยกันตั้งแต่รุ่น ป.7 เนาะคุณฤทธิ์เนาะ รุ่นป.7 ที่ไปเรียนด้วยกัน มีหลายคนค่ะตอนนี้ต่างคนต่างเกษียณอายุราชการ ก็กลับมาอยู่บ้าน ก็ได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะแต่ก่อนเนี่ยทำงานต่างพื้นที่ต่างอาชีพ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำแต่พอเกษียณปั๊บก็ กลับคืนมาสู่บ้านเกิดของตนเองแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนเจอฝูง ก็มาตั้งกลุ่มไลน์ ก็ดูแลกัน ไปมาหาสู่กันค่ะกับเพื่อนเพื่อนที่เรียนระดับ ช่วงชั้นประถมอะค่ะ แล้วก็ชั้น มัธยม ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนขอบคุณลูกศิษย์ลูกหา ขอบคุณลูกศิษย์ขอบคุณ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะที่ เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครูพันธุ์ ตุลากัน ครูพันธุ์ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงซาบซึ้งในพระคุณค่ะ ก็ได้ด้วยกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านนะคะที่ส่งผลให้ครูพันธุ์ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการทำคลิปทำช่อง YouTube แล้วก็เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของครูพันธุ์การทำช่อง YouTube ครูพันธุ์ทำตั้งแต่วันที่1ตุลาคมพุทธศักราช 2566 ทำมาได้ปีกว่าแล้วเนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
เกือบ2ปีแล้วค่ะเข้าปีที่2แล้วค่ะนี่ค่ะเพราะครูพันธุ์ทำงานทำอะไรก็แล้วแต่ครูพันธุ์ต้องมีเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จไปให้ถึงฝัน FC ก็เหมือนกันนะคะให้สู้ๆเจอปัญหาอย่าท้อ ไปให้ถึงฝันให้ถึงเป้าหมายไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราสู้ แล้วก็ใช้ความเพียรเป็นที่ตั้ง นะคะแล้วก็ ดูแลบิดามารดาความกตัญญูกตเวทีเป็นสิ่งสำคัญ เป็นคุณธรรมที่มี ทำให้เราประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง เราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ ทำบุญกุศลเพื่อแผ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นดูแลรักเมตตาต่อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นน้องแมวน้องสุนัขน้องกระต่าย นะก็ให้น้ำให้อาหารถือว่าได้บุญได้กุศล แล้วก็ ฝากไปยังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศทุ่มเทเสียสละมีความเป็นครู สอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้นักเรียนจะบรรลุผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ผลบุญกุศลที่เราตั้งใจทำ ที่เราตั้งใจทำคุณงามความดีตั้งใจสอนศิษย์ก็จะส่งผลต่อตัวเรา นะคะส่งผลต่อเราทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกอย่าง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงครูพันธ์รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ